ครับ สวัสดีครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็น วันที่ 20 นะครับ เดือนธันวานะครับ 2566 นะครับ ก็จะ สิ้นปีแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับHonda Phantom นะครับ คันนี้ custom ใหม่นะครับ สไตล์ bobber นะครับ โอเค คันนี้ก็ลูกค้านะครับ ส่งมาจาก ปทุมธานีนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมรถนะครับ ก็เริ่มที่แฮนด์นะครับ คันนี้ก็เป็นแฮนด์ปีกนกนะครับ ทรงต่ำนะครับ แล้วก็ชุดไฟนะครับ ไฟหน้า ไฟเลี้ยวนะครับ ก็เป็นชุดตะแกรงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีครอบโช้คนะครับ โอเค แล้วก็ ช่วงล่างนะครับ ล้อหน้านะครับ ก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับ จัดยางเบอร์ 110 นะครับ ทับ 90 17 นะครับ อ้วนแน่นนะครับ ก็มาต่อที่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไฟท้าย ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นชุดตะแกรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ที่ยางช่วงล่างยางนะครับ ก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับ จัดยางเบอร์ 150 นะครับ ทับ 90 15 นะครับ อ้วนแน่นโดนัทเลยครับ คันนี้เบาะ2ลูกนะครับ คนขี่คนซ้อนนะครับ สวยงามครับผม โอเค คันนี้ก็ ส่วนท่อนะครับ คันนี้ลูกค้ามีท่อมาอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นกุญแจ ล่างนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาเช็คระบบไฟนะครับ ก็ไฟสถานะนะครับ ก็อยู่ที่แผงคอด้านบนอยู่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเกียร์บอกสัญญาณเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็ ไฟ สูงต่ำนะครับ โอเค ครับผม ก็เดี๋ยวมาลองติดเครื่องกันดูนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ เสร็จพร้อมสมบูรณ์แล้วนะครับ รอ ลูกค้านะครับจากปทุมธานีนะครับ มารับรถกลับนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับ ลูกค้านะครับต่างพื้นที่ นะครับ หรือ ที่ชื่นชอบและสนใจผลงานผมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมยินดีนะครับ อยากมีความแตกต่าง อยากเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0834447688 ช่างเบิร์ดชลบุรีครับผม ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ